เอาเลยนะครับอ่ะพี่เจฟครับวันนี้กับงานเปิดตัว
ครับ
EP Album เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ครับ ดีมากเลยครับ feeling อบอุ่นมากเหมาะเป็นช่วงอีเวนต์ช่วงปลายปีผมมากแล้วก็ ดูในแท็กทุกคนก็แบบชอบเพลงที่ต่างกันดีครับผมชอบ
และการทำงานในเพลงนี้เอ้ยในอัลบั้มนี้นะครับเป็นยังไงบ้าง
<laughs> เออ ก็จริงๆจริงๆอัลบั้มเนี้ยเราตั้งใจให้มันเป็น EP ที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษเนาะเราก็จะมีหลาย ๆ เพลงที่เป็นภาษาอังกฤษมีเพลงเดียวก็คือของขวัญปีใหม่ที่เป็นภาษาไทย ตัวเพลงเองก็เราไปทำจากหลาย ๆ ที่มากบางทีก็ไปทำต่างประเทศ บางทีก็ทำในสตูผมเองอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็เป็นแบบโปรดิวเซอร์ของต่างประเทศเขาแบบ suggest มาอะไรเงี้ยก็มันมีความหลากหลายในอัลบั้มมาก แต่ว่าสนุกตรงที่มันไม่เหมือนกันเลยนี่แหละครับ
บอกว่ามีแนวที่แบบไม่ค่อยได้ทำด้วย
คือไม่แทบจะแบบอย่างของขวัญปีใหม่ก็เป็นแนวที่ไม่ได้ทำเลยมาก่อนอะไรเงี้ยเป็น R&B ที่เป็น soul แบบ 68 ช้าๆอะไรเงี้ยมีโซโล่แซกโซโฟนก็ไม่เคยทำ
แล้วอยาก
ตั้งใจยังไงคะกับการที่มีเพลงภาษาอังกฤษเยอะเลยแล้วเรามีความหมาย
จริงๆอยากคือพอเราไปทัวร์หลาย ๆ ประเทศครับ
เหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ พอเราไปทัวร์แบบหลาย ๆ ประเทศมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนแบบอย่างเพลง Ride or Die อะไรเงี้ยเราไปต่างประเทศคือเขาร้องกันดังมากๆก็อยากจะมีอัลบั้ม EP หนึ่งที่ทุกคนสามารถแบบ จอยเพลงกันได้เข้าใจเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็น EP สากลขึ้นมา
พอลองมาทำ R&B แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่เจ
ผมว่าไวมันดีมากนะครับเป็นไวที่ จริงๆผมมาฟัง Brian McKnight มาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้ทำเพลงไวนี้มาก่อน แล้วมันเป็นช่วงที่ใกล้ช่วงความหนาวที่ประเทศไทยมีแค่หนึ่งวันก็ตาม แต่ว่าก็ <laughs> ใกล้
เออ
นานๆมีสักทีจริงๆเหมือนในเนื้อเพลงอ่ะก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยมันเป็นความอบอุ่นในช่วงที่ประเทศไทยเริ่มหนาวขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนิดนึงอะไรเงี้ยก็
เออ เออ
สนุกในการร้องด้วยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในเนื้อหาเพลง
มี reference เป็นไมเคิลแจ็คสันด้วย
เพลง Passion Fruit มีนิดหนึ่งเราใส่ลายร้องที่มันแบบ inspire มาจาก MJ สักนิดหนึ่งเพราะเราก็โตมากับเขาแล้วก็คิดว่าเหมาะกับใน part เพลงช่วงนั้น
แล้วคอนเซ็ปต์ภาพรวมของ EP นี้อยากให้เล่าอีกรอบหนึ่งมันเป็นยังไงบ้างครับเจฟ
คอนเซ็ปต์ของมันคือการที่เหมือนอันนี้เรามันคือ Space Shuttle Number 8 คือการไปที่ดาวเสาร์เนาะ Life on Saturn ต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้มันเหมือนแบบอีก part หนึ่งก็คือ Red Giant คือเป็น part ของ Sunshine ซึ่งเป็น Alter Ego ที่เราเห็นในดึมๆมาก่อน ก็เป็นการที่แบบเหมือน explore ใน ความใกล้ใกล้จะระเบิดของ Red Giant เออซึ่งมันก็จะกลายเป็น ดนตรีที่ใหม่ที่มันแบบว่าเราไม่เคยทำมาก่อนการ explore อะไรต่างๆครับ
ของขวัญปีใหม่จริงๆแล้วเอาแบบ spoil กึ่งไม่ spoil หน่อยละกันเนาะไม่รู้ว่าพูดได้แบบเยอะขนาดไหน
เอาเท่าที่พูดได้
จริง ๆ มันคือแบบดูเป็นแบบเพลงรักของขวัญอบอุ่น
หรือเป็นเพลงอกหักหรือเป็นเพลงอกหัก
เออหรือว่ามันคือยังไงเออ
ขึ้นอยู่กับคนฟังเออ
อ้าวมันยังไงล่ะ
ที่ผมว่าทุกเพลงมันขึ้นอยู่กับคนฟังว่าเราเจออะไรมาหรือว่าเราคิดว่าตีความมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออถ้าคุณเปิดกล่องของขวัญมาได้ชิ้นไหนมันก็ได้ชิ้นนั้นแหละเอ
เออแล้วส่วนตัวเองเจฟตีความเพลงเนี้ยเป็นแบบไหน
อ <laughs> ผมว่ามันคือการคิดถึงในห้วงเวลาที่ เราได้มีความทรงจำที่ดีๆด้วยกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็ความทรงจำที่เหมือน มันจะมี ที่ที่หนึ่งที่อยู่ในหัวเราอะที่เรากลับไปไม่ได้แล้ว ในตรงนั้นอะมันคือเพลงที่พูดถึงความทรงจำตรงนั้นแหละที่ทุกๆปีอะเวลาที่อากาศมันเริ่มหนาวๆมันมีคนเริ่มเอาไฟมาแปะมันมีคนเริ่มอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรานึกถึงใครบางคนคนนั้นทุกทีเลยที่ปีนั้นเราอยู่ด้วยกันกับเขา
อืม
เออ
ใช้เวลาแต่งนานไหมคะพี่เจ
อ่ะ
แต่งนานไหม
เราทำกันประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งอะอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณ
เท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ
ซึ่งไว
อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ใช่เพราะว่าผมมีตารางกันนะครับ
โอเค ก็คือหนึ่งอาทิตย์นี้ต้องเสร็จเพลงนี้
ใช่ไม่ใช่แค่เพลงนี้ด้วยครับ
ทั้ง
<laughs> ประมาณสองครับ
อ๋อนึกว่าทั้ง EP เลย
สอง อ่าถ้ารวมอิงก็สามใช่
อ่า
ใช่
แต่ถ้าจริงๆทั้งหมด EP อัลบั้มเลยแบบใช้เวลา
อืมใช้เวลา
นานขนาด
โอ้
เท่าไหร่
ไหน
มันคือถ้า รวมความห่างอ่ะก็เป็นปีนะ
เออ
เออกว่าจะมารวบรวมได้อะไร
อืมแล้วถามหน่อยว่าทำไม
ไม่มันไม่เชิงคริสต์มาสขนาดมันมีกลิ่นอายมากกว่ากลิ่นอายของความเป็นอากาศหนาวกลิ่นอายของความเป็นแบบช่วงปีใหม่ฟังแล้วจะนึกถึงแบบเออเห็นภาพนั้นอะภาพแซกโซโฟนภาพความโรแมนติกภาพอะไรอย่างเงี้ยบางอย่าง
ไม่ได้ทำสู้แม่มาอะไรแครี่
อ๋อสู้ไม่ไหวอะครับผม
เผื่อจะมีเพลงตอนเกษียณไงพี่เจฟ
อ๋อ
มีแผนไหม
อ๋อเป็นแบบ
เกษียณเลยเหรอ
เออเหมือนตอนเขาก็
เออ
มาอะไรแครี่ไม่ต้องทำงานแล้ว
อ๋อแบบพอ
เออ
มีเพลงตอนเกษียณ
คริสต์มาสมาก็
มีเดบิวต์มีเกษียณเนาะ
เอออะไรอย่างเงี้ยมีแผนไหมมีแผนทำอะไรแบบนั้นปะ
เออ
เออผมว่า มันอาจจะสู้ไม่ไหวอะครับ
ไม่ไหวหรอก
<laughs> แต่ผมแค่อยากทำเพลงที่มันแบบว่าเฮ้ยช่วงปีใหม่มาอีกแล้วเออกลับมาฟังเพลง
อืม
นี้หน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ที่จะอยู่กับทุกคนจากนี้ไปทุกปี
อ่ะเพลง
ค่ะไอ้อย่างถ้าหลายคนลุ้นว่าเอ้ยพี่เจฟจะร้องเพลงรักปีนี้
ก็รักครับ
เออกัน
ร
แต่รักก็รักแบับ
กเก่า
เออจะมีบ้างไหมล่ะสมหวังสมหวังไหม
<laughs> ฮะ ผมว่ามีแหละเพราะว่าปีหน้าก็พูดถึง chapter ใหม่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมา
อ่า
เหมือนเป็น ปลายปีก็คือเป็นเหมือนจุด close ของทุกอย่างในช่วงนี้ทั้งหมดทั้ง Space Shuttle Number 8 ก็คือเหมือนเป็นปีหน้าคือขึ้นเรื่องใหม่เลยแล้วก็พูดถึงอะไรที่มันใหม่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆปีหน้าเรามีผลงานหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นสีสันใหม่ๆในชีวิตผมเหมือนกันด้วย
อ่ะอยากให้พี่เจฟพูดถึงความสนุกในการทำอัลบั้มหน่อยเพราะว่าหลายคนอ่ะหลังๆอ่ะศิลปินเริ่มจะแบบปล่อยแค่เป็นซิงเกิล EP อะไรอย่างงี้ไปแล้วความสนุกเนี่ย
ผมว่าปล่อยอย่างนั้นก็ดีนะครับ <laughs> ก็ค่อยๆรวบรวมมา
เออ
ก็ไม่ต้องรีบอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเอ้ยเราต้องปล่อยแล้วอะไรเงี้ยส่วนมากอย่างเพลงซ่อนไปหาเองผมก็อย่างนั้นแหละค่อยๆทำค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยๆรวมมันมาแต่ว่าในหัวก็ต้องมีคอนเซปต์เรื่องอัลบั้มอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่าตามสะดวกแหละว่าใครอยากจะปล่อยตอนไหนเพราะว่าช่วงเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนชอบปล่อยบั้มบางคนชอบปล่อยซิงเกิลอะไรเงี้ยก็มันแต่ความชอบคน
อย่างเมื่อกี้นี้ MC พี่โดดเขาแซวบอกว่าเราเป็นแบบอัจฉริยะ ด้าน T-Pop เป็นตัวพ่อ T-Pop เรามองตัวเองกับฉายาอะไรแบบนี้ยังไงบ้าง
นี่ก็เขินนะครับ <laughs> ผมไม่รู้สิผมว่าผมเป็นอาชญาด้านการจัดตารางมากเลยครับ
คือยังไงครับ
<laughs> เพราะว่าอย่างเช่นแบบช่วงเนี้ยอย่างช่วงเนี้ยผมก็ ต้องปั้นหุ่นใช่ไหมครับเพราะว่ามีซีรีส์ต้องถ่ายในปีหน้าแบบช่วงต้นปีอะไรเงี้ยก็เลย ต้องทำอย่างอื่นไปด้วยอย่างเช่นแบบคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตรวมถึงรายการที่จะถ่ายอะไรเงี้ยมันมีแบบหลายอย่างมากเลยผมก็งงว่าเอ้ยคนเราปกติเขาจัดตารางกันได้อย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ผมว่าถ้าเอาดีก็ด้านนี้แหละครับด้านจัดตารางตัวเองนะ
เอาแล้วด้านเพลงอะ T-Pop จริงๆแล้วพอทำเพลง sense เราหูเรามันคือยังไงคือฟังแล้วชอบแล้วก็ทำเลย
ใช่มันเป็นเรื่องของข้างในมากกว่า อย่างเช่น เพลง ของขวัญปีใหม่เงี้ย เราได้เห็นกลิ่น teaser แบบรักเขามันก็คือ ท่อนที่มันเหมือนแบบ ร้องไปกับดนตรีแล้วมันออกมาเอง โอ้ใจยายเจ้าจึงไม่ลืม ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ยามเมื่อฝนเทลงมา มันมาจากแหล่งเดียวกันหมดเลยคือการที่เราร้องอะไรมั่วๆไป แล้วเอาคำนั้นออกมาแต่งเป็นเพลงเลยอะไรเงี้ย ผมว่า คือความทรงจำแล้วก็สิ่งที่ประสบมาตั้งแต่เด็กกลั่นออกมาเลยได้สิ่งเหล่านั้นมากกว่า มันก็เลยออกมาเป็นสิ่งเหล่านี้
นี่แหละเรียกว่าอัจฉริยะ
ไม่หรอกครับ
อ่าใช่แค่การอธิบายมันก็คืออัจฉริยะแล้วนะ
โดยที่ไม่รู้ตัว
ไม่หรอกครับมันแค่ผมว่าเราทุกคนมีความเป็นอัจฉริยะของตัวเอง
แต่เราไม่รู้ตัว
แต่ว่า
อืม
คืออย่างสมมติพี่ๆก็จะเจอเรื่องมาไม่เหมือนผม ฉะนั้นเวลาพี่ๆคิดเมโลดี้สมมติพี่ๆทำเพลงเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะได้เมโลดี้ต่างออกไป มันคือความชอบและรสนิยมของแต่ละคน
อ่า
แล้วแต่
นะครับ
อย่าง EP อัลบั้มนี้ก็คือจบเรื่องคอนเสิร์ตอะไรไม่ได้มีแล้วก็คือจะรอเปิด
มี stage นะ
chapter ใหม่อ๋อ
อะไรยังไงไหม
ก็ ก็จะมีผมว่าถ้ามี EP
อ่า
เออ
นี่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 
เพราะว่ามี EP ก็อาจจะมีอะไรให้เจอกัน
อ่า
ให้เจอกัน
ทำไมอ่ะ
แสดงว่ามันอาจจะต้องมี
อาจจะมีอะไรให้เจอกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นคอนเสิร์ตเป็นอะไรเดี๋ยวดูกัน
อืมแต่มีแน่ๆใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่ครับ
อืม
เออการ
พิเศษขนาดไหนบอกได้ไหม
พิเศษขนาดที่แฟนๆทุกคนชอบ
อ่า
อ่า ครับผม
ปีหน้าเหรอพี่เจฟ
เสียวๆเนี่ยทีมงานเขาเสียวกันขนลุกกัน
เสียว
อันนี้แบบ
หมดแล้วเนี่ย
ความยาวกี่ชั่วโมง
เออ
เออความพิเศษอะความยาวกี่ชั่วโมง
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
10 เอายังไม่เริ่มเหรอ
ใช่
งั้นแผนงานรวมๆปีหน้าล่ะพี่เจฟมีอะไรมาให้ว้าวบ้าง
เป็นแค่ ก็มี Running Man เนาะแล้วก็มีซีรีส์Chef in Crime ครับผมแล้วก็ เดี๋ยวติดตาม Happy Ending กันว่าเป็นยังไงครับผมก็ทุกคนบอกว่าผมเป็น King of Pilot แต่ว่าหลังจากนี้มันจะไม่มี Pilot แล้วนะครับ
เอาไปหรอ
อ่า
หลังจากนี้
ทำไมอ่ะคือซีรีส์จริงๆไม่มีมีแต่ pilot เหรอ
คือใช่ทุกคนรอทุกคนบอกโอ้โหยอยากจะดูแล้วเมื่อไหร่จะปล่อยวะ
เออ
แต่หลังจากนี้ไม่มี Pilot ไม่มีทุกอย่างจะออกมาเป็นแบบ ชิ้นงานจริงแล้วเพราะฉะนั้นก็รอกันนิดนึงครับผมได้รับชมแน่นอน
พี่เจเขาพูดถึง Running Man ขอถามหน่อยล่าสุดมันมีคอมเมนต์นะคะแล้วพี่โอ๊ตเขาก็ออกมาเหมือนแบบ take action ว่าเอ้ยให้ดูก่อนได้ไห มันมีคอมเมนต์ประมาณว่าเห็น
ไม่เหมาะสม
พิธีกรแล้วรู้เลยว่าจะต้องแบบเหมือนมีคำหยาบแน่นอนแล้วเหมือนพี่โอ๊ตเขาก็
อืม
อ๋อ
เหมือนออกมาแบบโพสต์แล้วว่าเอ้ยรอให้มัน on ก่อนได้ไหม
เปิดใจก่อน
อะไรอย่างนี้
อ๋อผมว่าพี่โอเขาเป็นผู้ใหญ่ประมาณหนึ่งแหละแล้วก็เขาอยู่ในวงการนี้มานานหมายถึงว่าเวลาที่เขาจะ
เรา
อยู่ใน role ของเขาผมว่าเขาทำงาน professional ไม่ผมว่าไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
อ่า
อย่างพี่เจฟเองเห็นคอมเมนต์อะไรแบบนี้ไหมก่อน
ไม่ค่อยมีเวลา <laughs> ครับ
แต่ว่าด้วยความที่แพลตฟอร์มแรกมันดังมากแล้วมันมาอย่างยาวนานมากเรากดดันไหมครับ
กดดันไหมอะครับ ผมว่า ความกดดันมาจากการที่ทำยังไงให้ดีเท่าเดิมแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะดีเท่าเดิมอยู่แล้วเพราะมันดีคนละแบบ ไม่มีทางที่แบบว่า เอาเหมือนเอาส้มตำไทยไปเทียบกับสปาเกตตี้มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มันก็จะออกมาในแบบ taste ของไทยไทย taste Running Man มันเป็นยังไงเนี่ยจะเกิดขึ้นครั้งแรกเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกันอะไรเนี่ยคือครั้งแรก
แล้วอย่างคอมเมนต์อย่างที่พูดไปเมื่อกี้อะค่ะพี่เจฟมีความแบบคิดเห็นยังไงไหมคะ
เรื่องอะไร
อย่างหมายถึงว่าคอมเมนต์อย่างที่แบบพี่โอ๊ตเขาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอ๋อ
ในมุมของพี่เจฟเอ้ย
ผมว่าก็อย่างที่พี่โอว่าแหละก็คือมัน คือเราด้วยความที่เราอยู่ในวงการมันมีอะไรหลายอย่างเข้ามากระทบเราตลอดในฐานะที่เป็นดาราเป็นพิธีกรเป็นศิลปินอะไรเงี้ยเราก็ต่างสะสมประสบการณ์มาว่าสมมุติเราทำอะไรผิดเราก็แก้ไขหรืออะไรต่างๆมาตลอดผมว่าพี่โออยู่ในจุดที่โอ้เขาอยู่มานานมากแล้วเขา professional แล้วผมว่า ก็ลองดูก่อนหมายว่า เราจะได้เห็นพี่โอ๊ตในเวอร์ชัน Running Man มันก็จะไม่เป็นเวอร์ชันที่ทุกคนเคยเห็นมาก่อนแน่นอนเพราะว่าแต่ละงานที่เขาไปเขาก็จะเหมาะกับงานที่เขาทำมากกว่าเพราะเขา professional
โอเคเจฟอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้แบบหลายๆ music fest ทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยจะเห็นชื่อพี่เจฟทุกงานเลย
ครับ
เอออยากให้พูดถึงตรงนี้หน่อยมันเป็นยังไงตอนนี้คือเราเหมือนเราครองเจ้าพ่อ music fest เหมือนกัน
ครับ <laughs> คือ
ผมเจ้าพ่อ
ขนาดที่ว่าเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือมีงาน fest ตลอดแต่ว่าคือต้องบอกว่าการวิ่งงาน ที่หนักที่สุดก็คือช่วงเดือนนี้แหละครับ
อืม
เพราะว่าเรามีทั้งทัวร์แล้วก็มีทั้งคอนเสิร์ตแบมแบม ที่เราจะไป
อืม
ก็คือ fest อะผมอยู่ต่างจังหวัดแต่แบมแบมเนี่ยอยู่กรุงเทพ
อ่า
แล้วเราจะทำยังไงให้มันทัน แบมแบมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวส่งฮอมารับไหม
อืม
<laughs> แต่ว่าคือ มันก็เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดอะแต่ผมว่าผมไปเองดีกว่าผมกลัวฮอ
เออก็คือเราเป็นหนึ่งใน guest
ใช่ใช่
มีโชว์พิเศษแบบที่จะพอจะพูดได้ไหมกับแบบนี้
มี แน่นอนแล้วก็มีเพลง More Than Friends แน่นอนเพราะว่าร้องด้วยกันนะ สำหรับ festival ผมว่าก็ไปที่เราอยากไปเออแล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วยที่เอ็นดูแบบว่าชวนไปงาน Music Fest ของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็ ผู้จัดทุกคนก็น่ารักมากๆที่แบบว่าให้เกียรติผมแบบพาผมไปอะไรเงี้ยก็ปีหน้าก็น่าจะยาวๆเหมือนกันครับ
แล้วในแต่ละโชว์ในแต่ละ fest อะเรามีการแบบปรับโชว์ของเราให้มันเหมาะสมอะไรยังไงบ้าง
ปรับตลอดเลยเพราะว่า อย่าง คือมันก็ต้องมีการแบ่งสำหรับคนที่ไม่เคยเจอเรามาก่อนเพราะว่าทุกๆ fest ที่เราไปเนี่ยเราจะพูดว่าสวัสดีครับ JeffSatur นะครับอาจจะมีพี่ๆที่เจอกันครั้งแรก ก็ขอบคุณที่มาดูโชว์ผมนะที่มารอดูอะไรเงี้ยเพราะบางคนอ่ะไม่เคยเจอด้วยซ้ำแต่มารอดูโชว์อะไรเงี้ย
อ่า
หรือว่าพี่ๆที่แบบเผลอๆเข้ามาอะไรเงี้ยก็อยากจะมีเพลงที่ให้พี่ๆเขาแบบว่าเฮ้ยรู้จักว่าเราเป็นโชว์ประมาณไหนแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็มีคุณวันเสาร์ที่ตามไปทุกที่เลยตามไป
อ่า
support ทุกที่อะไรเงี้ยก็มีเพลงที่อยากให้เฮ้ยบางทีเป็นเพลงที่แบบไม่ได้ร้องมานานแล้วอะไรเงี้ยก็จัดให้ ทุกคนได้แบบ happy กันอะไรเงี้ยในทุกๆคนครับผมก็
อืมแล้วทีนี้มันมีคลิปไวรัลน่าจะเป็นไวรัลที่คนแชร์เยอะเหมือนกันคลิปที่เรายิงปืนเต้นไปด้วยแล้วยิงปืน
อ๋อ
เนี่ยอย่างนี้
อ๋อ ครับ
<laughs> โชว์นั้นเป็นยังไง
ก็โชว์นั้นก็เสียวครับ
เสีย
เดี๋ยวได้ป่ะยิงตรงนี้ได้ไหมยิงตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้เขา
เพราะคนแชร์เยอะมากไอ้คลิปนั้น
ไม่ก็
แรงมาก
ไม่จริงๆโชว์นั้นมันก็คือด้วยความที่เราเวลาที่เราเล่น music festival
ครับ
ผมไม่อยาก treat มันเป็น as a การเดินไปร้องเพลง ผม treat มันคือการทำโชว์ เพราะฉะนั้นโชว์ใน element ไม่จำเป็นต้องแบบเดินไปร้องเพลงอย่างเดียว เล่นกีตาร์อย่างเดียว มันต้องมีแบบเหมือนแบบ part ของการ acting หรือว่าเป็นแบบอะไรที่มันเหมาะในโชว์นั้นๆด้วยอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นความสุขของผมเองที่ <laughs> เป็นโรคจิตส่วนตัวก็คือ
เออ
ชอบใส่กิมมิคต่างๆ เข้าไปในเพลงต่างๆเพื่อทุกคนจะรอว่าเอ้ยอย่าง
อ่า
loop มันจะมีอาท่อนมีแบบท่อนแบบว่าเออท่อนมือปืนก็จะมียิงปืนอะไรเงี้ยเดิมเดียวมีจุดไฟแช็ก
โยโย่ นะ อ่า อ่า
อะไรเงี้ยมันเป็นความแบบว่า musical theater ของผมเองที่แบบอยากใส่ลงไป
อ่า แฟนๆก็อันนี้ไปเนาะอินไปเนาะอ่า
แฟนๆก็โดนยิงกันไป
ปลายปีก็จะมีเรื่องซีเกมด้วยใช่ไหมคะนี่เตรียมยังไงบ้าง
ซีเกมใช่ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่แบบว่าอยากชวนทุกคนคนไทยมาแบบว่าเชียร์ซีเกมเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ข่าว ซึ่งเราทุกคนอย่างมีแบมมี เนยมีพ็อกซี่มีหลายๆคนมากที่เป็นแบบว่าแบบศิลปิน top top ของประเทศไทยมาช่วยกันแบบว่าเหมือนแบบ ดึงทุกคนมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อเชียร์นักกีฬาประเทศไทยนะเพราะว่าผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจนั่นแหละในการไปอยู่ในสนามอะเพราะว่า นี่คือมาจัดที่บ้านเราแล้วด้วยอะ
อืม
การที่เราจะต้องดึงคนเรามันต้องแบบเราต้องรู้ว่าเฮ้ยครั้งเนี้ยมันเอาจริงอะไรเงี้ยครับผม
จะมีโชว์อะไรเป็นพิเศษไหม
ต้องรอดูครับว่าเป็นยังไง ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันในวันงานแต่ว่าใน part ของซีเกมที่เป็นแบบ PR อย่างเงี้ยก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไป ก็จะมีแบบเรื่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆใช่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 
อ๋อคือเราเป็น PR ใช่ไหมเป็นศิลปิน PR
มันเป็นอีกปีทองเนาะมีแบบหลายบทบาทมากถือว่าเป็น Red Giant ของปีของตัวเองหรือยังคะ
ก็ ผมเป็นปีที่สนุกดีนะมันแบบว่าเราเปิดปีมาด้วยโอ้ได้หลายอย่างเลย แล้วก็มาเรื่องคอนเสิร์ตแล้วก็ช่วงปลายปีก็ <laughs> แน่นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าปีหน้าก็จะเป็นปีที่ พูดถึงผลงานการแสดงด้วย แล้วก็ยังมี
ซีรีส์ใช่ไหมซีรีส์
อยากรู้แล้วอยากรู้แล้วไง
เออ
ซีรีส์ที่หลายคนรอคอย
เพราะว่าทุกคนอะรอ comeback ในการเป็นแบบ like ซีรีส์ที่มันแบบทุกคนนั่งดูมารอทุกอาทิตย์ผมก็อยากดูเหมือนกันเออ
หายไปนานเท่าไหร่ครับเชฟจำพอจำได้ไหม
ถ้าซีรีส์นี่ตั้งแต่KinnPorsche เลยนะ เพราะว่าระหว่างนั้นคือเป็นภาพยนตร์ก็คือเป็นวิมานหนาม
ไม่มานะ
4 ปี
4 ปี
ใช่
แล้วเคลียร์แผนงานลงตัวแล้วเหรอพี่เจ
ไม่ลงหรอกครับ
เอ้า แล้วมันจะยังไงอะ
เราเล่นเราเล่น ผมก็เคลียร์ไว้แล้วบางส่วนใช่ เพราะว่าจริงๆก็อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างที่ทุกคนแบบอย่าง Chef in Crime เราก็ที่เล่นกับพี่นิชา เราก็ได้เห็นแบบเคมีใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ทุกคนก็เหมือนตื่นเต้นกับสิ่งนี้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะผมก็ต้องนอกจากแผนของการที่เราไปแสดง เราก็ต้องมีแผนการเวิร์กช็อปการเป็นเชฟอะซึ่งเราก็เป็นคนทำอาหารเก่งอยู่แล้วไง เออ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เจ็บคอเลย
เจ็บคอเลยเหรอ
เจ็บคอเจ็บคอร้องเพลงอยู่
เยอะเลยเหรอ
ก็จะเคลียร์ให้ได้แล้วก็ปีหน้าได้รับชมแน่นอน
ฝากอะไรถึงแฟนๆไหมครับเพราะแบบยังรักแบบเหนียวแน่นมากๆเลยครับ
ก็ขอบคุณแล้วก็อย่างงานวันนี้ก็มีคนแบบว่าลงทะเบียนมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ อยากจะบอกว่าทุกคนว่าแบบขอบคุณจริง ๆ ที่รักกันแล้วก็ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนทุกคนก็ให้การตอบรับแบบน่ารักตลอด ไม่ว่าจะไปเป็น guest ไปเพลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกคนก็ ส่งกำลังใจมาให้ตลอดแล้วก็เป็นคุณวันเสาร์ก็ตามไปนั่งงานแม้ว่างาน fest มันจะแบบว่าเราจะต้องลุยโคลนเจอฝนเจอแดด แต่เราก็แข็งแกร่งมาก ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณจริง ๆ ที่แบบมอบความรักให้กันขนาดนี้อะไรเงี้ย ผมก็สงสัยนะบางทีผมเห็นแฟนๆเขาบอกว่าหุยมันเหนื่อยมากเลยอะไปงาน fest ต้องวิ่งแต่เช้าอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บเขากลับมาถึงบ้านคิดถึงงาน fest อีกแล้ว <laughs> ก็มันเป็นความรักอะมันเป็นความรักที่ pure มากๆ ก็ขอบคุณจริง ๆ ที่ ตามเราไป หรือว่าบางคนตามไม่ได้ก็ยังสนับสนุนผ่านหน้าจอไม่ว่าจะเป็นยังไงก็อยู่ตรงไหนก็ขอบคุณคืนวันเสาร์มากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็เหมือนเป็นแรงเชียร์ผมด้วย ก็จะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
แต่ว่าหลายคนต้องห่วงสุขภาพพี่เจฟ
ปีนี้ผมว่าผมโอเคนะหมายถึงว่า ต่างๆ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามีวิตามินอะไรด้วยอะไรเงี้ย
ดูแลตัวเองดีดูแลตัวเองดี
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
มีเครื่องดื่ม
ว่าลูกค้าจะเข้าจังหวัดเขาไม่มี
อ๋อเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วโอเค
เข้าไปแล้วอ๋อไม่ทันแล้ว
เครื่องดื่มมียามีอะไรต่างๆ ก็ลูกค้าดูแลผมดีมากครับ ก็พี่ๆดูแล
มีอะไรที่เข้าได้อีกไหมคะ
ได้เรื่อยๆนะครับผม
ตรงไหนของหน้านี่เข้า
เอาผมเผิมอะไรก็ยังได้อยู่ครับผม
ไม่ลงมาเวรนี้เหรอ
เอารอไปนี้
ช่วยมาดูแลผมนิดนึงช่วงนี้ผมเสียมาก
อ่า โอเค อ่ะ
ครับ
ผมเสียแล้วผมยังโสดไหมฮะ
ฝาก
อะไรนะ
ผมเสียแล้วผมยังโสดไหม
เอา
ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
เอาไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
คนละจังหวะ
สตัน อ่ะโอเคฝาก EP อัลบั้มหน่อยว่าจะได้ฟังเต็มๆวันไหน
ครับผมก็ เดี๋ยวจะได้ฟังกันเต็มๆวันที่ 17 นี้นะครับผมก็จะเป็นเพลงที่ไม่เคยฟังมาก่อนทั้งหมด 3 เพลงแล้วก็บวกกับspecial version อีกหนึ่งเพลงครับผมก็ทุกคนจะได้เห็นมี physical album ด้วย ใช่ หันไปก่อนเอ้ยพูดได้ป่าวะ
พูดได้พูดได้
มี physical album ด้วย
เออ
ส่วนเราจะเป็นยังไงต่อหลังจากอัลบั้มหลังจาก EP อัลบั้มก็เดี๋ยวเรามารอดูกันครับผม ก็ฝากไว้ด้วยเพลงปล่อยพรุ่งนี้เดี๋ยวเฮ้ย
อย่าเพิ่งรีบรีบอ่ะรีบเหรอ
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
รีบรีบรีบเจฟยังไม่รีบเลยเจฟยังไม่รีบ
ใจเย็นดิ เออ
จะไปไหน
เลย
ดาราจริงในดาราจะกินข้าว
ดาราอย่าบิน
อ่ะ
โอ้ย
ไอ
สตรีมมิ่งค่ะ มี
เสียเมียงเสียเมี่ยงว่ะสตรีมมิ่งเที่ยงคืนนี้นะครับผมก็ดู
เออ
MV พรุ่งนี้6 โมงเย็นนะครับ
ไปดูพร้อมกันเนาะ
แฮชแท็กอะไรนะ
แฮชแท็กอะไร
แฮชแท็กอะไร
แฮชแท็ก
Golden Night ของขวัญปีใหม่
Golden Night ของขวัญปีใหม่
ตามไปติดแฮชแท็กกันเนาะตาม
ใช่ครับผมพรุ่งนี้ก็ลุ้นกันว่า
X กับ
MV จะเป็นยังไงครับผม
โอเค
คือถามเรื่อง MV ได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
ถ้ายุคนี้คือศิลปินไม่ค่อยทำ MV เลยว่าอย่างศิลปินหมอลำบางคนปล่อยอัลบั้มมาอย่างเงี้ยแทบจะไม่ทำ MV เลยก็มีแต่เจฟออก5เพลง MV 5เพลงเลยอะไรที่ทำให้เจฟยังอยากทำมิวสิกวิดีโอ
ผมว่ามันเป็นความ แบบชอบส่วนตัว เพราะว่าผมจะชอบให้ MV มันมีเรื่องราวมันจะมีอะไรที่มันไปพูดถึงกันได้ว่าแบบมันด้วยความที่เราอ่ะเป็นนักแสดงที่ไม่ค่อยมีผลงานแสดงออกมาเยอะ ผลงานแสดงก็จะอยู่ใน MV นี่แหละเราอยากเล่นบทอะไรเราก็ไปคิดพล็อตมาแล้วเราก็ส่งให้เขาไปทำอะไรเงี้ย มันก็เลย <laughs> เกิดเป็นฉีดพ่นคอแล้วนะ
เป็นสิ่ง support ไปอ๋อ
เสียง support ไงเสียง support
ครับ
แต่บางคนเขาบอกว่าคนน่ะไม่คาดหวังกับ MV แล้วเดี๋ยวนี้ไม่รอดูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราเชื่อแบบนั้นป่ะเราเชื่อแบบนั้นป่ะในฐานะคนทำ
ไม่ได้คิดว่า ส่วนผมนะผมไม่ได้คิดว่านั่นเป็นประเด็นที่เราต้องใส่ใจนะเพราะว่า หลายๆคนมีความคิดไม่เหมือนกัน ถ้าเราจะไปเติมน้ำให้เต็มในแก้วที่มันลักษณะเชฟความสูงไม่เท่ากันมันก็ทำไปทำไมไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมว่างั้นเราก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำดีกว่าเติมในแก้วเราให้เต็มก็พอ
โอเคเนาะโอเค